อีกหนึ่งภารกิจดีๆของคุณต้นสุชาติ นั่นก็คือ โครงการสุขาวิมานมีที่มาและที่ไปอย่างไร ไปชมกันต่อครับ
สนใจมากมีอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังทำสุขาอะไรสุขาอารมณ์
ใช่ค่ะ
สุขาวิมาน
ดีแล้วนะ
อา
<laughs> สุขาขอสั้นๆเรื่องสุขาวิมานมีอะไรบ้างคะ
เรื่องสุขาวิมานเนี่ยนะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่เราคิดว่ารุ่นก่อนๆเราเนี่ยคน generation ก่อนๆเนี่ยเขาเวลาเขาไปทำอะไรเรื่องเกี่ยวกับศาสนาก็ต้องอะไร
ค่ะ
ต้องทำอะไรสร้างโบสถ์
อืม
สร้างวิหาร
อืม ค่ะ
ศาลาการประเรียนหอระฆัง
อืม
อืม
ห้องน้ำเหรอก็ทำมันเป็นห้องสี่เหลี่ยมกล่องไม้ขีด
อืม อืม
อืม
เข้าได้ใช้ได้พอละ แต่ผมว่ารุ่นเราเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องปฏิวัตินะฮะ
อืม
อืม
ปฏิวัติในเรื่องของสุขอนามัยของประชาชน
ใช่ ใช่
นะครับโปรเจกต์แรกที่เราได้ทำกันเนี่ยก็คือไปทำที่วัดสะพัง
อืม
จังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับตรง อำเภอเขาย้อย
อ่า
อืม
นะครับเพราะว่าสาเหตุที่เราได้ไปตรงนั้นเพราะว่าเราได้ความบังเอิญที่จะเคยได้ ไปทำบุญที่วัดนี้นะครับแล้วก็เห็นว่าหนึ่งวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ตั้งเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์อยู่ริมถนน
อืม ค่ะ
เพชรเกษมระหว่างทางกลับมาจากหัวหินขึ้นกรุงเทพ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอันที่สองวัดนี้เนี่ยเป็นวัดเล็กๆซึ่งมีประวัติเก่าแก่มา
อืม
ถือต้องเป็นวัดโบราณนะ
ยาวนาน เป็นวัดโบราณ
อยู่ในจุดยุทธศาสตร์คือติดถนนใหญ่วัด
อืม
ฮะ
โบราณ
อืม
วัดเล็ก
วัดเล็ก
ค่ะ
แล้วก็อันที่3ก็คือเป็นวัดที่มุ่งเน้นในเรื่องของการให้ปัญญากับประชาชน
ก็คือมีประวัติดีว่างั้นเถอะอืม
มีประวัติดี
อืม
โอเคค่ะ
นะครับแล้วอันที่4เนี่ยก็คือมีชุมชนที่สนใจวัด
อืม
เพราะวัดนี้คือแบบไม่มีเรื่องอย่างอื่นเลยนะครับคือสอนธรรมะ
อืม อืม
สวดมนต์ทำวัดอะไรอย่างเงี้ยวิปัสส
วิปัสสนา
อืม
นากันเพราะฉะนั้นเรื่องรายได้ของวัดเนี่ยมันไม่มีอ่ะ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าชุมชนเนี่ยดูแลอยู่
อืม
ค่ะ
เราก็เห็นว่าครบปัจจัยที่ดี
อืม
ทำเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
อ่า
ทั้งหมดเรื่องราวเนี่ยฟังมาคือเอ๊ะมันเป็นช่วงชีวิตหลังก่อนหน้านี้เนี่ยรุ่นน้อยน้อยทันพี่ต้นประกวดร้องเพลงใช่ไหมคะ
ฮะ
อืม
แล้ว
ครับ
อืม
หายไปช่วงหนึ่งไปอยู่ที่อเมริกาไหมคะพี่ต้น
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเสร็จแล้วทราบด้วยว่าไปเรียนหนังสือ
ครับ
ปริญญามิใช่น้อย
ตั้งสี่กี่ใบน่ะสี่ห้าใบเลย
สี่ใบไหมคะพี่ต้น
ครับสี่ใบ
ไม่มีอะไรทำเรียนอย่างเดียว
คือตอนนั้นอาจจะเป็นเด็กเก็บกดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า
อ่า
อืม
ตอนที่เราเรียนอยู่ที่นี่
ไม่ได้เรียน
ค่ะ
เราไม่ค่อยได้เรียนเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ทำงาน ทำงานมาก
อ๋อ
ฮะ
อืม
เราไม่เรียนเต็ม
พอไปที่นู่นก็คือไปเรียนได้อะไรมาคะสี่
ไปเรียนเต็ม ก็ตัวแรกนะครับเป็น International Management
อืม
นะครับเป็น MIM จาก
อืม
University of Denver นะ
อืม
ค่ะ
ครับตัวที่2เนี่ยก็ Master of Science Finance นะครับ
อืม
จาก U of Colorado ตัวที่3นะครับก็เป็น เศรษฐศาสตร์นะครับจาก State University of New York ที่ Binghamton นะฮะแล้วก็ตัวที่4เนี่ยเป็น
อืม อืม
Certificate ทางด้าน e-commerce จาก Baruch
อืม
หลงโจ้งทั้งหมดกี่ปีสี่ใบห้าใบเนี่ย
College รวมไปรวมมา4ใบนี้ผมไปอยู่ทั้งหมด16ปี
โอ้โห
16 ปี
เรียนอย่างเดียวเลยไหมคะพี่ต้น
เรียนด้วยแล้วก็ทำงานในมหาวิทยาลัย
ค่ะ เป็น
สอน
นะฮะ
อะไรสอนเห
ด้วย
สอนด้วยตอนเริ่มแรกของการทำงานในมหาวิทยาลัยเนี่ยผมเป็น
รอคะอ๋อ
เขาเรียกว่า Lab Computer Consultant คือในยุคนั้นเนี่ยเรื่องของโปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่าง
อืม
อืมอื
Word อย่าง Microsoft อะไรพวกนี้นะฮะ Excel อะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเป็นอะไรของใหม่
อ่า
อืม
ซึ่งคน
เมื่อก่อนเนี่ยต้องเป็น DOS เป็นแบบใหญ่ๆอย่างงั้นใช่ไหมคะเออ
ใช่ฮะ เป็นเดี๋ยวก่อนของรุ่นผมเนี่ยอาจจะเลยตรงนั้นมานิดนึงแต่ยังเป็น DOS อยู่
อืม
ผมก็ได้เริ่มเรียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตอนนั้น
ค่ะ
แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ เอามาเวลานักศึกษามาใช้คอมพิวเตอร์แลบของเราเนี่ยเราก็
อืมอืม
ค่ะ
ให้คำแนะนำเขาจะทำไอ้นี่จะขีดเส้นใต้ทำแบบนี้จะขึ้นย่อหน้าใหม่วรรคใหม่อะไรทำยังไงจะ
อืม อ๋อ
save ยังไง
ให้คำแนะนำได้
อืม
ให้คำแนะนำ
หมดเลย
อะไรอะไรในต่างประเทศที่ทำให้คุณต้นรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มั้งคะ
อันดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของ การที่เรายอมรับกันหรือเขาใช้กันว่าเรื่องคำว่า
ความคิด
tolerance
อาฮะ
นะฮะในเรื่องของความคิดคนที่คิดต่าง
ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกัน
ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกัน
อาถูก
ก็โอเคเราเอาคุณทำไมคุณคิดต่างอย่างนี้เราคิดต่างอย่างนี้แต่ว่าคุณคิดต่างอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่ามาละลานความคิดของเราหรือว่ามาลบล้างในสิ่งที่เราเชื่อ
ยอมรับกันได้ อืม
ค่ะ
อืม
หรือว่าไปโฆษณาชวนเชื่อให้คนอื่นมาลบล้างในความเชื่อของเรา
ค่ะอืม
เขาไม่ท
อืม
อืม
ำมุมมองหนึ่งของการใช้ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอย่างเมื่อเราพูดกับพ่อกับแม่เลยก็อยู่
ค่ะ
อืม
พูดกับเพื่อนก็อยู่
ค่ะ
คำเหมือนกับคำมันไม่มีชนชั้นน่ะ
อืม
ไม่มีลำดับชั้นบางคนก็มองว่าเหมือนแบบ
อืม
มันไม่แฟร์หรือว่ามันไม่ยุติธรรมไม่ยุนี่อะไรนะฮะแต่ว่าไอ้สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมมองดูแล้วก็คือ
อืม
มันมีความเคารพซึ่งกันและกัน
อืม
อืม
โดยปริยาย
ตรงไหน อืม
อืม
นะฮะผู้ใหญ่รู้จักเคารพเด็ก เด็กเคารพผู้ใหญ่ กันอยู่ในทีแต่ว่าในสังคมของเราเนี่ยเราพร่ำสอนแต่ว่าให้เด็กต้องรู้จักเคารพผู้ใหญ่
อืม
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 แต่ผมยังไม่เคยเห็นใครสอนว่าผู้ใหญ่ ต้องรู้จักเคารพเด็ก
มันอาจจะเป็นพื้นฐานหรือวัฒนธรรมมาตั้งแต่โบราณกาล
อืม
อ่า
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันไป
อืม
ฮะ
ดังนั้นในข้อดีในสิ่งที่คุณต้นได้เห็นก็คือว่าการยอมรับในความคิดและความเป็นตัวตนของกันและกันสิ่งที่ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างมีไหม
อืม
ผมว่าบางทีเขาอยู่กับโลกส่วนตัวมากเกินไป
อืม
อืม
ก็เลยทำให้แปลกแยกไปนิดนึง
อืมอืมมันไกลๆเหมือนจะเป็นคนเห็นแก่ตัวไกลๆหรือเปล่าคะคุณต้นกำลังหมายถึงอย่างนั้นหรือเปล่า
นะครับ มันคือเขามีโลกส่วนตัวของเขา
อืม
เขาไม่เห็นแก่ตัวแต่ว่าเขาชัดเจน
อืม
อืม
ของเราเนี่ยเรายังมีความเรื่องกับว่าบางที
เรามีความเอื้ออาทรต่อคนรอบข้าง
อ่า
ใช่ใช่แล้วแบบบางทีเนี่ยสมมติว่าพี่นิดเหยียบเท้าผมเนี่ยแล้วก็
อืม
อา
เดินไปเลยอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรหรอกพี่นิดเป็นผู้ใหญ่
เออ
อืม
เออ
อืม
ถ้าเป็นที่นู่น
เออ
พี่นิดถึงแม้จะอายุมากกว่าเหยียบเท้าผมเด็กกว่าเนี่ย
อา
อ่า
เอกเกี้ยวเหม
เฮ้เฮ้เฮ้
อ่า
<laughs> พี่นิดต้องกลับมาขอโทษนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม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 
อืม
คือไอ้เรื่องเนี้ยมันเขาชัดเจนเขาชัดเจนมากนะฮะ
อืมอืมอืม
อืม
ก็ผมว่าคืออย่าเอามาทั้งหมด
อาใช่
อ่ะถ้าเราจะ
เลือกส่วนดีมานะคะ
เลือกส่วนดีมา
อะฮะ
ของเราเนี่ยเราเรื่องของ seniority หรือเรื่องของความนับถือผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็มีนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าในเรื่องคือสิ่งที่มันต่างกันก็คือของเราเนี่ยคือเถียงกันด้วยเหตุผลเนี่ยแพ้แน่นอน
ผู้ใหญ่ต้องชนะ
อืม
แต่ผู้ใหญ่ต้องชนะเสมอ
อื
<laughs>
ของเรา
ม
ผู้ใหญ่ต้องชนะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าผู้ใหญ่ทำอะไรที่บอกกับเราว่าทำอย่างนี้ไม่ดี
นะคะ อืม
อย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบผายลมใน
ค่ะ อ่า
อืม
หมู่สมาคมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมอืม
ถ้าผมว่าเป็นเด็กแล้วพูดขึ้นมาเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยไม่มีมารยาทเลย
อืม อืม
อืมอืม
อ่า
ถ้าเป็นแต่เป็นผู้ใหญ่ก็ เขายังชั่วแต่สบายท้อง
แหม เลือดลมดี
เออ
Double standard
Double standard นะฮะเราไม่
อันนี้เราพูดกันเล่นๆนะคะ
ค่ะนี่พอดีเลยพอมาพูดเรื่องนี้
ฮะ
อยากจะทราบเรื่องสุขภาพ
เนี่ย
คือดูแข็งแรงสมบูรณ์มีปัญหาบ้างไหมคะพี่ต้น
มีเหมือนกันนะครับก่อนหน้าที่ผมจะไปเรียนที่อเมริกาเนี่ย
ค่ะ
ผมจะมีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้
อืม
ภูมิแพ้เป็นอย่างมากเลย
ค่ะ
แพ้มาก
แพ้อะไรฮะแพ้ฝุ่น
แพ้อากาศแพ้ขี้ฝุ่นแพ้อากาศนี่หมายความว่าเราอยู่ในอากาศเย็นแล้วก็ไปร้อนแล้วก็กลับ
ออกมาร้อน
อ่า
เข้าไปเย็นอย่างเงี้ยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะจามจะฟุดฟิตฟุดฟิตอืม
จะจามจะฟุดฟิตฟุดฟิตอันนี้ทุกคนก็ยังเป็นอยู่แต่อีกอันคือเรื่องของแพ้ขี้ฝุ่น
อ๋อ ค่ะ อืม
อืม
เราก็จะต้องทานยาแล้วก็
อืม
ค่ะ
ฉีดยาอยู่เป็นประจำแต่พอไปอยู่ที่นู่นเนี่ยผมไม่เป็น
ค่ะ อ๋อ
อืมอืมอืม
แล้วก็เราก็ได้อ่านธรรมะ ของท่านพุทธทาสภิกขุนะครับท่านสอนไว้อยู่อันหนึ่งบอกว่าเวลาเราป่วยเนี่ยทุกครั้งที่เราป่วย
อืม ค่ะ ค่ะ
เราควรจะต้องฉลาดขึ้น
อืม
นะครับอย่างเช่นแบบโอ้โห
อืม
ตื่นขึ้นมาปั๊บเป็นปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เนี่ยเราควรจะต้องนึกแล้วว่าเมื่อวานนี้ก่อนจะนอนทำอะไร
อืม
เอ๊ะแล้วนอนนี่เรา
อืม
ห่มผ้าหรือเปล่า
อ
แอร์เย็นไปหรือเปืล่า
ม
อืม
เรา ไปออกแดดหรือเปล่า
อืม
ออกแดดยังไงขึ้นรถลงรถขึ้นรถลงรถอะไรเงี้ยเราต้องคิดพยายามหาสาเหตุ
พยายามหาสาเหตุ
เพื่อ
เพื่อที่จะ
หา
ป้องกัน
ป้องกันก็คือว่า
ครั้งหน้า
อืม
หลีกเลี่ยงไอ้สิ่งเขาเรียกว่า
เหล่านี้ที่มันจะทำให้เกิดอ๋อค่ะ
สภาพแวดล้อมเหล่านั้น เราจะได้ไม่ป่วย
มาถึงคำถามสุดท้ายคุณต้นก็ทำงานมาเยอะแยะมากมายอะนะคะงานไหนที่ถือได้ว่าเป็นโบนัสของชีวิตคุณต้นคะ
ผมคิดว่างานของกลุ่มสร้างพลเมืองคุณภาพนี่แหละครับ
อืมอืม
อืม
ซึ่งจะเป็นงานที่เราทำแบบเราไม่รู้สึกว่าเราทำงานเรามีความรู้สึกเหมือนว่าเราไปพักผ่อน
อืม ค่ะ
เราไป
อืม
กิจกรรมเพราะเป็นงานที่ไม่ได้สตังค์
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
<laughs> แต่ว่าทำแล้วมีความสุข
ค่ะ
นะครับเป็นสิ่งที่มีความสุขเพราะว่าทำไมถึงมีความสุขเพราะเราได้เจอคนดีๆซึ่งอยากจะทำแบบนี้แต่ไม่รู้จะไปทำที่ไหน
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับพอเรามาเริ่มรวมพลังกันมันก็จะมีแรงผลักดันแล้วมันก็เริ่มมีส่วนในส่วนที่เรียกว่าคนที่เข้ามาร่วมกับเราเราอยากทำนี่ทำนั่นทำนั่นอ๋อเหรอเรามีเพื่อน
อืม
อืม
เขาทำอันนี้เลยเราบอกอันนั้นได้ไหมอย่างเงี้ยอย่างสร้าง
อืม
อืม
สุขาวิมานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ไปอ่านหนังสือไปเจอชื่ออาจารย์ไตรรัตน์นะฮะรองศาสตราจารย์ไตรรัตน์จารุทัศน์นะครับท่านเป็นอาจารย์อยู่คณะสถาปัตย์จุฬา
อืม
ไม่เคยรู้จักท่าน
อืม ค่ะ
โทรไป
อืม
อาจารย์ครับอาจารย์คะหนูจะทำอันนี้นะนั้น
ค่ะ
อาจารย์ก็ฟังนิ่ง ดีนี่แล้วอาจารย์ก็เอา
ถล่ม ออกแบบให้ฟรี
อาจารย์ออกแบบให้ฟรีซึ่งถ้าเกิดว่าเราอันนี้นะครับโครงสร้างอันนี้เราไปให้ใครเขาออกแบบหลายแสนบาท
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
อืม
หลายแสนบาทมากนะครับอาจารย์ทำให้
เนี่ยค่ะก็เรียกว่าบุญต่อบุญ
อืม
แล้วพอเราทำเสร็จเราก็ไปเรียนไปกราบเรียนอาจารย์ว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับอาจารย์ก็ส่งคนมาดูอาจารย์แวบภัยหัวหินอาจารย์ก็แวบกลับมาดูแล้วก็จะ
อืม
อืม
บอกว่าอันนี้นะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเสร็จปั๊บอาจารย์ก็บอกว่า
ค่ะ
ดีนะทำเพราะว่ามันมีทางขึ้นที่สำหรับ
คนพิการ
คนพิการได้ผู้ใหญ่ก็คือเราไม่ทำเป็นบันไดละแต่แรกเราจะทำบอกว่าเป็นสำหรับเป็นเนินให้คนพิการแล้วก็
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งเป็นบันได
ค่ะ
ไม่เอาทำเนินหมดเลยเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ ที่ไม่พิการ
ก็เดินได้
ก็เดินได้สะดวกคนปกติก็เดินได้สะดวก
อ๋อ
อาจารย์ก็เลยไปหาที่ไหนมาก็ไม่รู้บอกใครก็มาไม่รู้ฮะหางบประมาณมาทำทางให้สำหรับที่จะเข็นรถเข็นได้จากที่จอดรถไปจนถึง
อือหือ
อืม
ตัวสุขาวิมาน
อืม ยังไงก็คงขออนุโมทนาด้วยนะคะ
อืม
ฮะ
สำหรับความคิดดีๆหลายๆคนค่ะคิดว่าต้องรวยก่อน
อืม
ต้องประสบความสำเร็จในชีวิตก่อนถึงจะหันมาช่วยเหลือสังคมความจริงไม่จำเป็น
อืม ค่ะ
ไม่จำเป็นไม่
นะคะ
อืม
จำเป็น
ทุกคนยังสามารถทำงานได้ตามปกตินะคะแบ่งจิตออกมาสักนิดนึงมาอาสาช่วยเหลือคนอื่น
ค่ะ
ใช้แรงกายก็ได้เนาะไม่ต้องใช้
ใช่
อืม
แรงเงินอย่างเดียว
คือผมได้ฟังพี่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นนักธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จมากๆท่านหนึ่งแต่ว่าท่านจะชอบอยู่เบื้องหลังท่านบอกว่าในชีวิตคนเราเนี่ยมันมีอยู่3สิ่ง
อืม
งานอยู่3ประเภทที่เราต้องทำ
ค่ะ
นะครับงานอันดับแรกก็คืองานที่เราทำแล้วก็สามารถเลี้ยงตัวได้
ค่ะ
นะครับอันที่2ก็คืองานที่เราชอบทำ
ค่ะ
อืม มีความสุข
แล้วก็ มีความสุขได้ตังค์บ้างไม่ได้ตังค์บ้างช่างหัวมันแต่
อืม
อืม
งานอันที่3นั่นก็คืองานที่เราทำให้สังคมไม่ได้สตังค์แต่
อืม
อืม
ได้ความสุขแล้วก็ได้จุนเจือแบ่งปันให้คนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าชีวิตคุณยังขาด
อืม
งานอันใดอันหนึ่งเนี่ย
อะไรเนี่ย
ค่ะ
ถือว่ายังไม่สมบูรณ์
ก็ถือว่าไม่ครบ
ใครที่ชมรายการแล้วก็เห็นโครงการคุณต้นแล้วอยากจะไปร่วมด้วยต้องทำไงคะเนี่ย
ครับติดต่อผู้ประสานงานกลุ่มของเราก็ได้นะครับ
ค่ะ
คือคุณอรพินนะครับมา
อืม
0817537014 ครับ
ล่ะค่ะแล้วก็จะต้องมีการกรองคุณสมบัติก่อนหรือเปล่า
อ่า
เรื่องของงานอาสาเนี่ยนะครับคือพอเราไปทำงานด้วยกันปั๊บเนี่ยตัวคนที่ไปทำเองเนี่ยจะรู้ว่า ตรงนี้ตัวเองชอบหรือไม่ชอบ
เราเหมาะไหม
ค่ะ
เหมาะหรือไม่เหมาะเรื่องสำคัญของงานอาสาเนี่ยคือทุกคนจะต้องไม่มีหัวโขน
ถูกค่ะ
ทำได้หมดทุกอย่าง
อย่าหวังว่าใครจะมาดูแลให้เราสุขสบายนะคะ
ไม่ใช่พอไปถึงเนี่ยไม่มีใครมาหาน้ำ
ใช่
มีแต่เราจะต้องรีบหาน้ำให้คนอื่นนะครับพอเสร็จงานปั๊บเราต้องช่วยกันผมก็ช่วยกันยกโต๊ะเพราะว่า
ใช่ ค่ะค่ะ
เราไม่ได้จ้างใคร
ค่ะยกโต๊ะ
นะครับ
อืม
เก็บขยะต้องทำกันเองนะคะ
ทำกันเอง ฮะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะนี่คือตัวอย่างของผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่
อืม
สามารถที่จะแบ่งเวลาช่วยเหลือสังคมได้เท่าที่จะทำได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญยังสามารถจะให้ความสุขกับทุกคนได้ทุกวันนี้ก็ยังร้องเพลงเพราะเหลือเกินนะคะและยังพร้อมจะร้องเพลงหาเงินไปช่วยสร้างสุขาวิมานได้เหมือนเดิมนะคะยังพร้อมอยู่ขอบคุณและเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆงานเลยนะคะขอให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัส
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราพักสักครู่ช่วงหน้าเรากลับมาพบกับโบนัสช่วงต่อไปค่ะ
คิดว่าอยากจะกลับมาประเทศไทยนะคะ ไปที่ไหนที่ไหนก็ไม่อบอุ่นหรือมีความสุขเท่ากับมาอยู่ที่ประเทศไทย เมื่อเวลาบ้านเมืองเดือดร้อน หรือว่าประชาชนชาวไทย ได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ หรือภัยต่างๆ ที่เขาได้รับความเดือดร้อน พวกเราที่อยู่ในอเมริกาก็จะยินดีแล้วก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือด้วยความเต็มใจนะคะ เราไม่เคยลืมบ้านเมืองนะยังไงเราก็เป็นคนไทยนะคะ ก็ยังคิดถึงบ้านเมืองเสมอค่ะ
ครับ ผมก็มีแปลนชีวิตไว้ให้โบนัสตัวเอง ก่อนเกษียณ อีกปีครึ่งนี่ผมก็เสียแล้วจะกลับมาเมืองไทย มาสร้างผลงานเหมือนเดิม ตอนนี้เติ้ลตะวันลูกชายเป็นผู้สร้างผู้กำกับ ก็คงจะมาร่วมดูแลลูกๆนะครับ ก็คงวนเวียนมาเป็นผู้กำกับมาเป็นผู้สร้างเหมือนกัน ให้รางวัลชีวิตไว้คือกลับเมืองไทยแน่นอนและมาพักสบายๆมีเงินใช้ไม่เดือดร้อนใช่อยู่ด้วยกันได้ฮะ